สวัสดีค่ะ นักเรียนทุกคนวันนี้นะคะมิสในนามของตัวแทนกลุ่มสาระสังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรมนะคะ จะพานักเรียนนะคะได้ท่องเที่ยวแม้ในช่วงที่อยู่ในการแพร่ระบาดของเชื้อโคโรนาไวรัสหรือโควิด สิบเก้า เนี่ยนักเรียนก็สามารถเที่ยวได้กับมิสนะคะ ในวันนี้มิสอยากจะได้นำเสนอสถานที่ที่อยู่ไม่ไกลโรงเรียนเซนต์โดมินิกเลย นั่นก็คือพิพิธภัณฑ์วังสวนผักกาดค่ะ ซึ่งเป็นพิพิธภัณฑ์ทางประวัติศาสตร์ใจกลางเมืองที่หลายๆคนอาจจะยังไม่ทราบ และอยู่ใกล้เรามากทีเดียว พิพิธภัณฑ์วังสวนผักกาดนะคะ อยู่ในบริเวณเขตราชเทวีนะคะ ถนนศรีอยุธยากรุงเทพมหานครนี่เอง นักเรียนสามารถเดินทางได้ด้วย บี ที เอส ออกสถานีพญาไทนะคะ ทางออกที่สี่ ลงมาและเดินเลียบทางขวามือ พิพิธภัณฑ์จะอยู่ริมถนนใหญ่เลยค่ะ และมีสิ่งที่น่าสนใจมากมายทางประวัติศาสตร์ ซึ่งเดี๋ยวมิตรจะพาไปชมกันนะคะ ไปรับชมกันเลยค่ะ
วังสวนผักกาดเดิมเป็นสวนผักกาด เป็นวังที่ประทับของพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าจุมภฏพงศ์บริพัตร กรมหมื่นนครสวรรค์ศักดิพินิจ และหม่อมราชวงศ์พันทิพย์บริพัตร เทวกุล ตั้งอยู่บนพื้นที่หกไร่ บนถนนศรีอยุธยา เขตราชเทวี กรุงเทพ โดยสร้างเพื่อประทับในช่วงสุดสัปดาห์ และเปิดให้บุคคลภายนอกเข้าชมศิลปะและโบราณวัตถุ โดยที่เจ้าของบ้านยังใช้เป็นที่พำนักอยู่ ตั้งแต่ พอศ. สองพันสี่ร้อยเก้าสิบห้า ภายหลังจากที่พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าจุมภฏพงศ์บริพัตร กรมหมื่นนครสวรรค์ศักดิพินิจ สิ้นพระชนม์ เมื่อ พอศ. สองพันห้าร้อยสอง พระชายาคือหม่อมพระราชวงศ์พันทิพย์บริพัตร ได้มอบให้วังสวนผักกาดอยู่ในความดูแลของมูลนิธิจุมภฏพันทิพย์ และเปิดเป็นพิพิธภัณฑ์วังสวนผักกาดตั้งแต่นั้นมา
เป็นยังไงบ้างคะนักเรียนได้เรียนรู้ประวัติความเป็นมาของพิพิธภัณฑ์วังสวนผักกาดแล้วน่าสนใจมากเลยทีเดียวใช่ไหมคะ ในเวลานี้มิสจะพานักเรียนนะคะ ไปพบกับในบริเวณของพิพิธภัณฑ์วังสวนผักกาดซึ่งประกอบด้วย แปด อาคาร เราจะไปดูกันว่าใน แปด อาคารนี้มีสิ่งใดน่าสนใจบ้าง ไปชมกันเลยค่ะ
พิพิธภัณฑ์วังสวนผักกาดตั้งอยู่บนพื้นที่ หก ไร่ ประกอบไปด้วยเรือนไทย แปด หลัง ซึ่งแต่ละเรือนจะมีทางเชื่อมเดินถึงกัน ดังนั้นเริ่มต้นขึ้นชมตั้งแต่เรือนหลังที่หนึ่งไล่ไปตามลำดับ ในเรือนไทยแต่ละหลังจะจัดแสดงเรื่องราวต่างๆ รวมถึงพิพิธภัณฑ์บ้านเชียง พิพิธภัณฑ์โขน และห้องศิลปกรรมนิทรรศการมารสี ซึ่งจัดแสดงอยู่ในศิลปาคารจุมพจน์พันทิพย์ เรือนไทยหลังที่หนึ่งจัดแสดงพระรูปของพระราชวงศ์ไทย ราวพุทธศตวรรษที่ ยี่สิบสามถึงยี่สิบห้า และเครื่องดนตรีไทยของทูลกระหม่อมบริพัตร ได้แก่ กองโบราณขนาดใหญ่จำนวน หก ใบ ซอสามสาย และระนาดเอกเป็นต้น ส่วนชั้นบนนั้นมีพระพุทธรูปสมัยอู่ทองของไทย อินเดียคันธราช และพม่า โบราณวัตถุที่แสดงได้แก่ประติมากรรมต่างๆ เช่น เทวรูปศิราพระอุมา เทวรูปอัฏฐนารีเป็นต้น เรือนไทยหลังที่สอง ส่วนใหญ่เก็บเครื่องใช้ส่วนพระองค์ของสมเด็จในกรม และคุณท่าน ด้านนอกจัดแสดงสรรพคับ ตู้พระไตรปิฎก ลายรดน้ำสมัยอยุธยา บนฝาผนังติดตาลปัตรต่างๆ ที่เกี่ยวข้องกับราชสกุลบริพัตร งาช้าง แกะสลักลายไทย พานประดับมุก ตะลุ่มประดับมุก ตลับงาช้าง เป็นต้น เรือนไทยหลังที่สาม จัดแสดงโบราณวัตถุต่างๆ ได้แก่ภาชนะเบญจรงค์ เครื่องถมเงินและถมทอง เรือนไทยหลังที่สี่ เป็นหอพระอยู่ทางทิศตะวันตก หน้าหอพระมีประตูมุก สมัยอยุธยาตอนปลาย ราวพุทธศตวรรษที่ ยี่สิบสอง ถึง ยี่สิบสาม ภายในห้องพระมีพระพุทธรูปสำริดสมัยต่างๆ เช่น สมัยทวาราวดี ศรีวิชัย ลพบุรี และสมัยสุโขทัย และมีพระบทเกี่ยวกับพุทธประวัติ ใต้เรือนไทยหมู่นี้ คือ ถ้ำอาลีบาบา เป็นห้องที่เก็บรวบรวมตัวอย่างหินสวยงามแปลกๆ ทั้งในประเทศและต่างประเทศ เรือนไทยหลังที่ห้า จัดแสดงเครื่องแก้วรายทอง เครื่องเงิน ซึ่งทูลกระหม่อมบริพัตร และเสด็จในกรมทรงสะสมไว้ นอกจากนี้ยังมีตุ๊กตาสังคโรค ดินปั้น เหรียญกษัตริย์สมัยต่างๆ ทั้งของไทยและต่างประเทศจำนวนมาก เรือนไทยหลังที่หก จัดแสดงภาชนะต่างๆ ทั้งภาชนะดินเผาสมัยโบราณ เครื่องสังคโรคสมัยสุโขทัย เครื่องลายครามจีน และตุ๊กตาดินเผาต่างๆ เป็นต้น เรือนไทยหลังที่เจ็ด จัดแสดงบริบทของโขนเรื่องรามเกียรติ์ ในด้านศิลปกรรมแขนงต่างๆ ได้แก่ การแสดงจิตรกรรม ประติมากรรม วรรณกรรม และวรรณคดี นำเสนอด้วยกองทัพตุ๊กตา ตอนศึกกุมภกรรณที่เคลื่อนกองทัพโรมรันทำสงคราม ตุ๊กตาดินเผา หัวโขนขนาดเท่าจริง หุ่นละครเล็ก ซึ่งล้วนแล้วแต่แสดงให้เห็นงานหัตถกรรมของช่างไทย เรือนไทยหลังที่แปด ชั้นบนจัดแสดงโบราณวัตถุยุคบ้านเชียง ได้แก่ ภาชนะดินเผาเขียนสี กำไลสำริดหัวขวาน ลูกปัดต่างๆ เป็นต้น ชั้นล่างของเรือนจัดแสดงตัวอย่างหิน เปลือกหอย และซากสัตว์โบราณขนาดเล็กที่อยู่ในหินหรือฟอสซิล
เป็นยังไงบ้างคะ ใน แปด อาคารทางประวัติศาสตร์ที่มีสิ่งต่างๆ มากมายให้นักเรียนได้เรียนรู้ เหมือนเหมือนที่นักเรียนได้เรียนในห้องเรียนหรือเปล่า หลักฐานชั้นต้น หลักฐานชั้นรอง หลักฐานที่เป็นลายลักษณ์อักษรและไม่เป็นลายลักษณ์อักษร สามารถเจอได้ครบที่นี่เลยใช่ไหมคะ แล้วมิสนะคะวันนี้ก็มีข้อมูลเพิ่มเติมสำหรับนักเรียนที่สนใจ ถ้าหลังช่วงเวลาการแพร่ระบาดของโควิดนี้แล้ว นักเรียนอยากจะสามารถไปเที่ยวชม มิสก็นำข้อมูลเพิ่มเติมที่นักเรียนจะสามารถได้ไปรับชมไปดูไปเห็นกับตาด้วยตัวเองเลยนะคะ ขอเรียนเชิญทุกคนเลย และที่นี่นะคะมีค่าเข้าชมสำหรับคนไทย ห้าสิบ บาท และต่างชาติ หนึ่งร้อย บาทเท่านั้นเองนะคะ เพื่อเป็นการสนับสนุนและส่งเสริมศิลปะวัฒนธรรมไทย อย่าลืมไปเที่ยวชมไปรับชมสิ่งมีค่าทางประวัติศาสตร์อย่างนี้มากๆนะคะ และข้อมูลเพิ่มเติมก็อยู่ทางด้านนี้แล้วค่ะ หวังว่านักเรียนนะคะจะได้รับชมแล้วก็ได้ประโยชน์จากคลิปนี้นะคะ วันนี้มิสก็ขอลาเพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ